ลูกโดด แข้ง สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคน กลับมาพบกันกับหนิงแล้วนะคะ ในช่อง Isaan In America ค่ะ วันนี้นะคะหนิงได้ลาบปลานิลแล้วก็ต้มปลาเด้อ ต้มส้มปลา ลาบปลา มันต้องมาคู่กันเนาะ นี่เลยมื้อนี้นำเสนอเมนูบักแข้งนะคะ มะเขือพวง อันนี้เป็นผักเม็ก ปลูกอยู่หลังบ้าน ได้กินแล้วพี่น้อง ผักเม็กเกิด ได้กินผักเม็กกับลาบ สะระแหน่กับหลังบ้าน มากินข้าวนำกัน สบายดีไหมคะทุกคนเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ ข้าวเหนียวของเรานะคะ มาเป็นตาแซ่บบ่พุ้นนะ บักแข้งแบบว่า เป็นตากรุบกรอบบ่ มา บ่เว้าหลายยายห่าง กินคือเก่า หิวแล้ว ตอนนี้เป็นเวลา 9 โมงครึ่งนะคะ กินข้าวเช้า ลาบปลาต้องใส่อันข่าไปนำเด้อพี่น้อง ยามคั่วมันสิหอม หั่นข่าเป็นตอนน้อยๆ แน่ๆ แล้วก็นี่ล่ะ ใส่ไป ลูกโดด ขอกินผักเม็กก่อน บ่ได้กินหลายปีแล้ว หอม ผักเม็กกินกับลาบมันเข้ากันกับลาบกับป่นนะ แข้ง บอกเลยว่าฟิน ฟินผักมันเนี่ย ทั้งบักเม็กทั้งบักแข้ง ซดน้ำ โอ้ เข้ากันยัง น้ำต้มหัวปลา <coughs> ต้มกระดูกปลานิลนี่นะ เนื้อมันก็เอามาลาบเนาะ ส่วนกระดูกก็เอาไปต้มให้เป็นซุป ครบสูตร บักพริกนี่ก็เก็บมาจากหลังบ้าน พริกอ่อน แข็ง หวานดีดีกันยังวะ เมื่อวานก็เฮ็ดแกงพะแนงเนื้อใส่บักแข้งไป เดี๋ยวเมนูน้ำพริกกะปิต้องมาได้อีหลี ยังเหลืออีกหลายเลย มื้อนี้โอเค อากาศดี บ่มีแดด แต่ว่าบ่หนาว ครึ้ม กำลังดีเลย ตามด้วยผักเม๊ก ลงคอขนาด เมนูง่ายๆ แต่ว่าเข้ากันไปเบิดทุกอย่าง แซ่บ กินข้าวเช้าก็จัดหนักเลยมื้อนี้ เดี๋ยวบ่ายมาก็หิวอีก กินอีก <laughs> กินเบิดมื้อแม่มัน ยิ่งแบบว่าโค้งสุดท้ายเนาะ กินอิหยังไปก็ย่อยเร็ว น้ำแตกป๊อปแป๊ะป๊อปแป๊ะ สดชื่น เหมือนยืนงอยโพน ต้มส้มกระดูกปลานิล ข้าวแอบติดมือจักหน่อยเด้อมื้อนี้ ข้าวนึ่งไว้แล้วก็เอาใส่อันหม้อหุงข้าวอะนะ เอาไว้ ก็เลยเป็นติดมือจักหน่อย แซ่บแฮงมื้อนี้ เข้ากันไปเบิดโลด อาหารแซ่บมันก็ต้องมีผักเคียม ผักแกล้มที่มันเข้ากันนะ มันก็สิเพิ่มรสชาติความแซ่บเข้าไปอีก เริ่มเผ็ดลูกโดด จักคำก่อน ผักตาม น้ำซุป ไปแล้วค่ะพี่น้อง อิ่มแล้ว ขอบคุณสำหรับการติดตาม พ้อกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ โอ้ย ข้าวก็ติดมือ